มื้อนี้ก็ทักทายสบายดีตอนเช้าๆพี่น้องมาสู่คนเด้อเด้อมื้อนี้กะแม่สิได้ไปหาขุดกระปูเพราะอิหยังก็เอาพี่น้องไปก็บ่ได้ไปผู้เดียว ไปกับแม่น้องกิ๊บเพิ่นสายด้วยสายหมานมาพบกันพี่น้อง ไปขุดกระปู ให้น้องสาวผู้อยู่ไทยพี่น้อง แม่สิได้ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะที่ติดตามรับชมบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวหรืออยู่ฝั่งไทยว่าอยู่ต่างประเทศเนาะแม่สิได้ก็ขอขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องแม่สิได้พี่น้องไป ลุ้นน้ำกันบ่ได้บ่ กิบพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เบิ่งข่อยได้ได้อันไหน กระถงไพ่ข่อย ไปไปเขาป้ามานี่
คุดกระปูพี่น้องมานี่
เออไป
พี่น้องหูมันก็ยังอึดได้เนี่ยนี่แหละ พี่น้องขอยก็ขุดฮอดแล้ว ได้แล้วตัวหนึง ป้าตัวตัวแม่พี่น้องเอ้ย ตัวบักไงมันบัดอีแม่มันนั่น กระตาก็มันบ่มีของเอาแต่กระตาหนึ่งพี่น้องเอ้ยใส่กระตาก็ บ่ไปดอก นี่บ่เนาะ นี่บ่เนาะปูยามนี่ มันหายากพี่น้องเอ้ย อ่าตัว มันอยากเลิกเลยนะ ยานขี้เข็บมันงอด อ่ะพี่น้อง นะ แล้วกระปูชงโต แม่ตัวแม่โอ้ยได้ลูกก็สิได้ตัวแม่บ่ได้นอ มีแต่ตัวแม่ทั้งหมดพี่น้องเอ้ยนั่น โอ้ยใส่กระตากันมานี่ มันอยากออกเตี้ยวเลย เขาเอาของมาใส่กระตา เอาไว้ไม้ปกอย่ามันไต่ขึ้น มันสิมีจักบ่เนาะ เราก็ต้องลองขุดเบิ่งก่อนมันสิได้หรือบ่ได้นะ เอามันสิได้หรือบ่นะ เอาลิ้นอ่อน กระปูยามเนี่ยมันอยากอืด ปูยามเนี่ยมันอยากอืด อันเดาะคุดกระปูเลยกะ ข่อยก็มาเห็นมะกอกพี่น้องเอ้ยกระปูกับท่านนะพ่อดอกเก็บมะกอกกันพี่น้อง นี่หน่อยนึง ในช่องหน่อยเลยพี่น้อง หาเก็บอีกก่อนพี่น้อง พี่น้องเอ้ย หาขุดกระปูต่อก่อนบัดนี้ พี่น้องเห็นแล้วโอ้ยจนชับพี่น้องเอ้ย อ้าตัว ชับได้พี่น้อง ชับก็เอา ก็เอาปุกกระปูยามนี่มันอึดพี่น้องเอาไป ไว้ อ๋อกระปูนี่เนาะ มันอึดมันอยาก แม่น้องกิ๊บเพิ่นก็ขุดอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย ค่อยก็ขุดอยู่พี่ นั่งโยนั่งก่อนมันนี่พี่น้องเอ้ย นั่งโยยาก ได้บ่เนาะ กว่าจะได้กินกันเลิกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย มันหาอึดหาอยาก อืม อืม มาเบิ่งก่อนว่า มันมีบ่ โอ้บ่ง่ายมัน ขุดเบิ่งก่อนมันสิมีอยู่บ่เนาะบัดนี้เนาะ มันอึดมันยากยามนี้นะ นี่ กระปูคอยก็ได้หาตู้แล้วก็ผากเมื่อน้ำแม่น้องกิ๊บเพิ่นผากให้น้องสาวผู้อยุงเทพพี่น้อง คอยก็สิพากันออก เถียงแล้วพี่น้องเอ้ยคอยก็สิไปหาตำมะฮุ่งกินข้าวก่อนบัดนี้ พากันออกมาแล้ว คอยก็สิเอามะฮุ่งตำนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากระปูนะเอามาให้น้องสาวผู้อยู่ไทยนะ เพราะว่าคมไพ่เพิ่นต้อย
ต่อบ่แม่นต่อยต่อ ตกบะเดียว
เพิ่นเอาควานมาหุ้งสิตำนะพี่น้องเอ้ยอยากกินของแห้งละ โอ้ บ่ายแล้ว หุ้งก่อนน้อยๆมันมีน้อยใหญ่พอแหละสำนัก มาหุ้งน้อยๆจนพักมือไปเจ้าเขาน้ำโอ้ อืมเจ็บแต่เด้
เลือดออก
มาหุ้งก็เบิดปานมาแล้วเจ้าน่าก็ไม่ได้กินแล้ว ข้าวตอนเที่ยง เพราะว่ากับผู้แดงใบเมื่อให้น้องสาวพี่น้องผู้คนอยู่ไทยไม่ได้กินนะนะ ได้ได้น้อยเดียวเราได้ห้าโตพี่น้อง มันไม่อยากมี ตำมาหุ้งกันพี่น้อง ปาดมังนาวก็ใช่กัน มังนาวบ่มีเอามากอกเอา อยู่ไห้อยู่สวนสิไปซื้ออยู่ใช่เนาะ ปรุงปลาแดกก่อน ว้าย อืมพอ โอ้ยปลาแดกแม่บุญลำ น้ำตาล
กระตา
อืม นัว
โย่กูว่าเฮ็ดแนวไหนอยู่ให้มันขว
ก็ไปคือว่าเอาเนี่ยมื้อให้น้องสาวเนาะ ก็กระตำมังหุ้งกิน คอยนอนให้มานี่พี่น้อง พาลูกนอนให้มานี่บ้าวคำไพ่กับเมื่อน้ำสาวเพิ่นน่ะคือว่าแม่น้องกิบน่ะ ป้าต้องเป็นตาทรงแสบ มีผัก ชิมก่อน อืม แบบนี้ กินข้าวแห้งแล้วออกมาแต่ป่าพี่น้องเอ้ย กินข้าวได้แดดอ่อนจังหน่อยข้าวลวกมันพี่น้อง แดดอดีแดดอรอ มื้อนี้ถือได้โอกาสนอนให้แล้วมื้อนี้ ตำบักหุ่งพี่น้องกินข้าวตอนเที่ยงมาเด้อมาเด้อ มาพี่น้องกินข้าวกับตำบักหุ่งมา พอสิบไร่เพิ่งจะกินได้แล้วหาพอดีขอออกมาแต่ป้านะ อืม แซ่บ อืม ทำมาหุ้งจนแจ้งพี่น้อง คอยกับข้าวลูกมันต้นนะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ประกันลูกมันต้นบ่าวสิได้พอสิได้เพิ่น โอ้ตะเว้นก็เริ่มค่ำแล้วก็จะค่อยนอนผีหั่นนะ นะ อันนี้ มันต้นหัวทั้งใหญ่ทั้งเงา
ขาข้างรอ
อืมทั้งเท่บ่าวสิได้เพิ่นว่า โอ้ยเจ็บมันเป๊ะเนาะ พี่พี่เงานี่พี่ ฮึบ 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 จะขึ้นบ่พี่น้องเอ้ยจะขึ้นบ่เพิ่น ฮึบ พี่เบิ่งฮึบ อ้าตัวฮึบ อ้าตัว อื้อหือพี่น้องเอ้ย ป้าตัว หัวงามอันนี้พี่น้องอ่ะ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดเช้าผมพี่น้อง
ไปจะโชว์
อึ๊บ นี่นะมันต้นน่ะ ใช้หนูน่ะ
คือกลับพยายามที่นี่
เออถือกลับ
ในแนวกินแรงแล้ว
คอยกับบริบ่คอยกับบริเฮเบิ่งพี่น้องเอ้ยคอยกะเก็บมันเบาสิไปได้กลอยู่พี่ พอได้กินแดงนะพี่น้อง
เห็นบ่คนเฮ
พี่น้อง หัวมันแม่สิได้พี่น้อง มันปีเดียวเลยพี่น้องเอ้ยนี่ได มันปลูกว่างเดือนสามนี่พี่น้องเอ้ย หัวใหญ่ดีนะ คอก็หาออกหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำนะพี่น้องเอ้ยมันค่ำละ หนึ่งข้าวแต่เทงก่อนมานี่ มาสิไปได้เพิ่งก็สิหนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย อันนี้ว่าสิได้เพิ่งก็จี้หนูได้จักโต
สอง
ได้หนูสองโตพี่น้อง
การนอนนี่บอกได้
โคกินแมลง
เยอะเลย
เข้ากับท่านนะสู้พี่น้องเอ้ยล่มกะ บัดย่ามแมลงอากาศหนาวหนาวพี่น้อง บัดย่ามเว้นนั่นแหละคือหัวสิแตกกี่แตนพี่น้องเอ้ย ก็ก็เลยโอกาสนอนให้มานี้นะ สิไปได้เพิ่นกะเพราได้ตัวนี้พี่น้องเอ้ย ยังตัวนั้นมานี่หนูสองตัวนะจะกินแมลง ข้อกับสิเท่าเข้าพี่น้องเอ้ย เท่าเข้าก่อนมานี่
วงพีเด้อ
คั่วกับสีคั่วใส่ใบพักพี่น้อง ตำแจ่วใส่กระเทียม โคหนู เอาใบมะขามใส่ ร่มอันนี้ร่มอร่อยพี่น้องเอ้ย เอ้ย หม้อก็จะพดไหมเนี่ย ก็ล้างเลยแล้วพี่น้องไปพักนะบ่ได้เฮือพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ไปใช้ขวหนู พ่อก็จะปรุงกันพี่น้อย พูดละ บ่สิบไร่ก็ล้างมือ บอกคำไพ่เพิ่นเมื่อน้ำตาสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่เว้นพุ่น
เขามาเออก็อึ้งข้าว
นอนให้บ่มื้อนี้
อืม
เพิ่นบ่นอนให้พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันครัวหนู
อืม อืมค่ะ อืมไม่ได้เจอมันนี่นะ
ตอนนี้ก็แม่สิบได้กินข้าวได้พ่อแม่พี่น้องแม่สิบได้ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะที่ติดตามรับชมแม่สิบได้บ่ว่าจะอยู่ฝั่งลาวบ่อยู่ฝั่งไทย ว่าอยู่ต่างประเทศแม่สิบได้ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องแม่สิบได้ในเด้อพี่น้องเพราะมีกำลังใจให้คลิปต่อไปพี่น้อง คลิปนี้ก็พอสำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่นะพี่น้องเนาะ